เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณเดช เรื่องที่คุณเดชเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องหลอนในตอนที่เขาทำงานอยู่ที่ด่านการลงทุนแห่งหนึ่งในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งหลังจากที่เขาทำงานมาสองปีครับคุณเดชเองเขาถึงได้รู้ว่าตัวเราเองเนี่ยไม่มีทางชนะเจ้ามือได้ มันไม่ใช่เพราะว่ากลโกงอะไรหรอกนะครับแต่มันเป็นเพราะว่าเจ้ามือเขามีลูกมือที่ไม่ใช่คน ก่อนหน้านี้ครับคุณเดชเขาเป็นพ่อค้าขายมันเผาที่ตลาดนัดชุมชนแห่งหนึ่งรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะทำอาชีพนี้ได้มาประมาณปีกว่า ด้วยความที่ตอนนั้นมันเป็นหน้าฝนด้วยแถมฝนยังตกแทบทุกวันเลยวันไหนฝนตกก็ใจแทบขาดเลยเพราะว่าไม่สามารถออกไปขายของได้ พอดีกับช่วงนั้นครับคุณเดชเล่น Facebook ไปเจอเพื่อนสมัยเด็กคนหนึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาโพสต์กินโพสต์เที่ยวชีวิตมีความสุขมาก ตัวเองก็เลยอยากจะรู้ขึ้นมาว่าเพื่อนคนนี้เขาทำงานอะไร เพราะว่าถึงจะเป็นเพื่อนกันใน Facebook แต่ว่าตัวเองก็ไม่รู้เลยครับว่าเพื่อนคนนี้ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเขาทำงานอะไรจนกระทั่งตัวเองรวบรวมความกล้าตัดสินใจทักไปคุยกับเพื่อนถามเพื่อนไปว่ามีงานให้ทำไหมสักพักใหญ่ๆเพื่อนเขาก็ตอบกลับมาครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาคุยไม่ได้เพราะว่าตัวเขากำลังจะเข้านอนที่ทำงานเขาให้กินให้นอนเป็นเวลาเดี๋ยวตัวเขาจะบอกหัวหน้าให้และยังไงจะติดต่อกลับมาอีกทีนึง จนเวลามันผ่านไปประมาณสัปดาห์หนึ่งได้เพื่อนคนนี้เขาก็ติดต่อกลับมาครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ด่านการลงทุนแห่งหนึ่งในกัมพูชาตอนแรกตัวเองก็งงครับด่านการลงทุนคืออะไรเรียกง่ายๆเนี่ยมันก็คือบ่อนคาสิโนนั่นแหละแต่ที่นี่เขาห้ามเรียกที่ทำงานว่าบ่อนครับให้เรียกว่าด่านการลงทุนแทนซึ่งเพื่อนของตัวเองก็ยังถามอีกนะครับว่าอยากมาทำงานที่นี่ด้วยกันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าหากมาทำงานที่นี่แล้วมันจะหยุดงานหรือว่าลางานเป็นเวลานะคือถ้าหากเข้ามาทำงานเนี่ยไม่ว่าจะมีธุระอะไรก็แล้วแต่มันไม่สามารถลาได้หากมันยังไม่ถึงวันลาที่กำหนดเอาไว้ ในตอนแรกเนี่ยตัวเองก็สองจิตสองใจคิดว่าเพื่อนจะพาไปทำงานพวกงานสีเทาอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าแต่เพื่อนเขาบอกว่าไม่ใช่ถึงจะผิดกฎหมายบ้านเราแต่ว่ามันถูกกฎหมายของที่นี่แต่ที่นี่เนี่ยระเบียบจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเจ้านายสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำและงานนี้เนี่ยมันก็แลกมาด้วยกับผลตอบแทนที่คุ้มค่าซึ่งพอเพื่อนเขายืนยันแบบนั้นว่าไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร ตัวเองก็ตอบตกลงเพื่อนไป ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้เนี่ยผมขอข้ามไปตอนที่คุณเดชเขาเริ่มงานเลยแล้วกันนะครับ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพเนี่ยมันคือบ่อนนั่นแหละครับคุณผู้ฟัง ในตอนที่คุณเดชเขาเริ่มงานที่นี่ตอนแรกตัวเขาเองก็งงกับกฎระเบียบของที่นี่มากเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่ที่ไหน มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าตอนเลิกงานแล้วก็จะมีรถตู้มารับไปส่งที่หอพักพอตอนเช้าก็จะมีรถตู้มารับถึงหน้าหอพักไปส่งที่ทำงาน ซึ่งงานในแต่ละวันเนี่ยหัวหน้าก็จะเป็นคนสั่งในตอนที่บรีฟงานก่อนจะเปลี่ยนกะกับพนักงานคนอื่นๆซึ่งพนักงานที่นี่ก็มีหลายสัญชาติมากเลยครับทั้งไทยทั้งลาวทั้งพม่าแถมยังเน้นสื่อสารภาษาอังกฤษเป็นหลักอีกแล้วงานในแต่ละวันเนี่ยคือแทบจะไม่ซ้ำกันเลยบางวันตัวคุณเดชก็ได้ยืนแลกชิปบางวันก็ได้เดินส่งอาหารหรือบางวันก็ได้ทำความสะอาดคือมันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปแบบนี้ตลอดเวลา จนกระทั่งในเช้าวันหนึ่งคุณเดชได้รับคำสั่งจากหัวหน้าให้ไปช่วยงานขยายพื้นที่ในด่านการลงทุนแห่งนั้นเหมือนกับเจ้าของเขาต่อเติมอาคารเพิ่มเพื่อขยายพื้นที่เล่นของนักลงทุนอะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับ ซึ่งคำว่าขยายที่หัวหน้าพูดถึงคือมันก็คืองานก่อสร้างดีๆเนี่ยแหละ คือเขาให้ไปช่วยคนงานเขาก่อสร้างเพียงแค่คุณเดชไม่ต้องมานั่งผสมปูนเองไม่ต้องมานั่งฉาบเองแค่นั้นแค่ช่วยยกของเข้าพื้นที่เฉยๆและในครั้งนี้เนี่ยแหละครับเป็นครั้งที่คุณเดชเห็นเจ้าของบ่อนแห่งนี้เป็นครั้งแรกซึ่งในครั้งแรกที่เห็นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับจินตนาการในตอนนั้นพอสมควร เพราะว่าตอนแรกที่คุณเดชคิดเจ้าของที่แห่งนี้น่าจะเป็นคนกัมพูชาที่สัมปทานที่นี่ได้ แต่เปล่าเลยครับเจ้าของที่นี่เนี่ยดันเป็นคนจีนอ้วนๆคนหนึ่งเจ้านายคนจีนเนี่ยเขาเดินมาถึงเขาก็ด่าด่าด่าบ่นบ่นบ่นพูดเป็นภาษาจีนบ้างภาษาอังกฤษบ้าง คนงานทำงานช้าเจ้านายคนจีนเนี่ยเขาก็จะอวยพรให้รวยกันทั่วหน้าเลยคือเขาอวยพรเป็นภาษาอังกฤษนะครับแค่คุณเดชฟังออกแค่นั้นเอง ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรื่องที่คุณเดชไม่เคยรู้เนี่ยก็จะได้รู้ในวันนั้นนั่นแหละเพราะว่าในตอนที่ช่างเขาเทหล่อทับหลังประตูทางเข้าทับหลังเนี่ยมันจะเป็นงานปูนที่เทอยู่เหนือวงกบประตูครับคุณผู้ฟังมันจะเป็นส่วนก่อสร้างที่ทำให้ประตูแข็งแรง ซึ่งเจ้านายคนจีนเนี่ยเขาก็สั่งให้คุณเดชเนี่ยแหละวางของบางสิ่งบางอย่างลงในบล็อกทับหลังคือในบล็อกนั้นครับมันจะเป็นคล้ายๆกับกล่องไม้ที่ถูกตีขึ้นมาแล้วก็เทคอนกรีตลงไปแล้วก็ใช้ระยะเวลารอคอยเนี่ยให้ปูนมันแห้งเพื่อให้ทับหลังตรงนั้นหรือว่าส่วนก่อสร้างในส่วนนั้นเนี่ยเกิดความแข็งแรงขึ้น ซึ่งในช่วงก่อนที่ปูนมันจะแห้งเนี่ยแหละเจ้านายคนจีนเขาให้คุณเดชเอาของอย่างหนึ่งใส่ลงไปในปูนด้วย ซึ่งของสิ่งนั้นที่ว่าก็คือ ผ้าถุงเก่า ตอนนั้นตัวเองก็งงๆกับสิ่งที่เจ้านายให้ทำมากเลยครับ อยู่ๆแกจะเอาเศษผ้าถุงผสมเข้ากับปูนทับหลังประตูทำไม และพอตัวเองทำตามเจ้านายสั่ง เจ้านายเขาก็ให้ลูกน้องแกะห่อผ้าด้านหลังออก และเขาก็ยื่นของในห่อผ้าเนี่ยให้คุณเดชใส่ผสมกับปูนในทับหลังเข้าไปอีก ซึ่งในห่อผ้านั้นเนี่ยมันมีแต่ของแปลกๆทั้งนั้นเลย อย่างเช่นปลัดขิกที่ทำจากไม้ หรือไม่ก็รูปหล่อโยนีของผู้หญิง นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีเศษกระดาษสีขาวๆ ซึ่งพอจับดูแล้วมันจะลักษณะคล้ายกับฟองน้ำ คุณเดชเองมารู้ทีหลังว่าไอ้ฟองน้ำที่เขาหล่อเข้าไปกับทับหลังเนี่ย ความจริงแล้วมันคือเศษผ้าอนามัย ในตอนที่ถูกสั่งให้ทำตัวเองก็มีแต่ความสงสัยเต็มหัวไปหมด จะถามใครก็ไม่กล้าถาม จะขัดขืนก็ดันทำไม่ได้อีก ตอนนั้นเนี่ยได้แต่ทำตามคำสั่งเจ้านายคนจีนเท่านั้น และหลังจากที่เขาสั่งให้คุณเดชเอาของพวกนั้นไปผสมกับทับหลังประตูทางเข้า คุณเดชเองก็เห็นลุงแก่ๆคนหนึ่งที่มากับเจ้านายคนจีน ลุงแกเดินมาที่หน้าทับหลังประตูนั้นครับ และแกก็สวดมนต์อะไรสักอย่างที่มันเป็นภาษาเขมร และลุงแกก็เอาของเหลวสีแดงในกระปุกที่เขาพกมาด้วยเนี่ย เขียนข้อความบางอย่างลงบนทับหลังประตูเป็นภาษาเขมร จากสีแล้วก็กลิ่นที่คุณเดชสัมผัสได้ คุณเดชคิดว่ามันน่าจะเป็นเลือดไก่ ซึ่งเพื่อนของคุณเดชที่เป็นคนกัมพูชาที่ทำงานด้วยกันในวันนั้นเขาบอกว่า ลุงคนนั้นเขาเขียนข้อความเป็นภาษาเขมรเป็นคำว่า สาปแช่ง ซึ่งเพื่อนของคุณเดชคนนี้เนี่ยเขาก็พูดด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉยมากๆ เพื่อนเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเห็นเจ้านายพาลุงคนนี้มาที่ด่านบ่อยครั้ง ซึ่งของที่เจ้านายสั่งให้ผสมเข้ากับปูนที่ทับหลังประตูเนี่ย เขาว่ากันว่าเอาไว้ข่มดวงคน คือเวลาคนเข้าบ่อนมาเล่น บางคนเขาดวงดีจริงๆ หรือว่าบุญที่เขาทำเนี่ยมันมาหนุนให้เขาจะได้เงินกลับไปจริงๆ หรือบางคนที่เขาเล่นของจริงๆ เวลาเขาเดินผ่านประตูที่ทับหลังลงอริไว้แบบนั้น ของมันจะเสีย ของดีมันจะเสื่อม จากคนที่ดวงดีเดินผ่านเข้ามาเนี่ยจะกลายเป็นคนปกติ จากคนที่ดวงซวยก็จะซวยซ้อนเข้าไปอีก และถ้าหากคนเล่นของตั้งใจจะใช้ของเข้ามากอบโกยเงินในบ่อน หากเดินผ่านประตูบานนั้น มันก็จะทำให้ของเสื่อมใช้งานไม่ได้ คือประมาณว่าทับหลังที่ผสมของอัปมงคลพวกนั้นเอาไว้ มันเอาไว้ทำให้คนที่เดินผ่านประตูบานนั้นเข้ามาดวงตกอะไรทำนองนั้น และคนที่เข้าบ่อนมา ร้อยทั้งร้อยก็ต้องเดินผ่านประตูนั้น เพราะว่าทางเข้าบ่อนเนี่ยมันเข้าออกได้ทางเดียว มีเพียงเจ้านายคนเดียวเท่านั้นที่จะเดินเข้าออกทางหนีไฟได้ และเพื่อนคนนี้เขาก็ยังบอกอีกนะครับ ว่าการที่ทำแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการลงอริ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นภาษากัมพูชาหรือเปล่า คือมันเป็นคำเดียวกันกับคำว่าอริศัตรูคำนั้นนั่นแหละ คุณเดชเองในตอนนั้นก็ถามเพื่อนไปว่าปกติแล้วเขาทำกันทุกบ่อนเลยหรือเปล่า ซึ่งเพื่อนเขาก็บอกว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ปกติแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยบอกคนนอกกันเท่าไหร่ด้วย นั้นพอคุณเดชทำงานได้ที่นี่เกือบปี ตัวเองก็มารับรู้เรื่องราวแปลกๆของบ่อนแห่งนี้มากขึ้น แถมครั้งนี้คุณเดชยังเจอประสบการณ์ตรงกับตัวเองอีกด้วย ในช่วงค่ำของวันหนึ่งครับ ในตอนที่ตัวเองเปลี่ยนกะกับเพื่อนแล้ว รู้สึกว่างานในวันนั้นที่คุณเดชได้ทำก็คืองานเสิร์ฟน้ำ และในระหว่างที่ตัวเองกำลังทำงานอยู่ อยู่ๆลูกค้าคนหนึ่งที่เขากำลังนั่งเล่นอยู่ที่โต๊ะ ลูกค้าคนนั้นเขาก็วูบลง แล้วก็หมดสติคาโต๊ะไปเลย แล้วก็แปลกมากครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลาคนหมดสติคาโต๊ะ หรือว่าคนหมดสติกระทันหันแบบนั้น คนรอบข้างเนี่ยเขาควรจะตกใจใช่ไหมล่ะ แต่ภาพที่คุณเดชเห็นในตอนนั้นคือเปล่าเลย ทุกคนรอบตัวของผู้ชายคนนั้นทำตัวเฉยเมยมาก คือเล่นกันต่อ ไม่มีคนตกใจ ไม่มีคนกรี๊ดเสียงดังเหมือนในหนัง มีแต่เพียงพนักงานของบ่อนวอหากัน และไม่นานนักก็มีการมาพยุงผู้ชายคนนั้นออกไป แล้วพอผู้ชายคนนั้นออกไป คนในวงเนี่ยเขาก็นั่งเล่นกันต่อหน้าตาเฉย ในตอนที่ตัวเองเห็นตอนนั้นก็ตกใจมากครับ แต่เพื่อนคุณเดชที่ทำงานเสิร์ฟน้ำด้วยกันในวันนั้นเขาดันบอกว่า เดี๋ยวก็ชิน คือเพื่อนเขาชินไปหมดแล้วครับ แถมยังบอกอีกว่าวันนี้เนี่ยเตรียมตัวกลับบ้านช้าได้เลย ซึ่งพอเพื่อนเขาพูดแบบนั้นจบ เพื่อนเขาก็เดินไปเสิร์ฟน้ำต่อ ปล่อยให้ตัวคุณเดชยืนงงอยู่แบบนั้น จนกระทั่งในช่วงก่อนเลิกงานในวันนั้น รู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงพักเบรกก่อนเปลี่ยนกะ เจ้านายเขาสั่งครับ สั่งให้คนปิดโต๊ะตัวนั้น ตัวเดียวกันกับที่มีคนฟุบหมดสติไปเมื่อตอนค่ำนั่นแหละ และพอเจ้านายเขาสั่งปิดโต๊ะ วันนั้นตัวคุณเดชก็กลับบ้านช้าเหมือนที่เพื่อนบอกเป๊ะเลย เพราะว่าเจ้านายเขาสั่งให้ยกโต๊ะตัวนั้นออกมาที่หลังบ่อน ซึ่งพอยกออกมาแล้ว ตัวเองก็เห็นลุงคนนั้นแกยืนรออยู่แล้ว คนที่เขียนคำว่าสาปแช่งเป็นภาษาเขมรที่ทับหลังประตูก่อนหน้านี้คนนั้นนั่นแหละ คุณเดชก็เห็นลุงแกเอาหุ่นฟางตัวเท่าฝ่ามือขึ้นมาจากกระเป๋า แล้วก็เขียนตัวอักษรอะไรสักอย่างใส่หุ่นฟางตัวนั้น และพอเขียนเสร็จ ลุงแกก็เอาหุ่นตัวนั้นในมือนั่นแหละ กดลงที่โต๊ะโป๊กเกอร์ตัวนั้น ลุงแกกดลงไปตรงตำแหน่งที่ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นลมฟุบไป และลุงแกเนี่ยก็ใช้ทั้งสองมือของแกกดหุ่นจนแบนติดโต๊ะไปเลย คือลุงแกกดหุ่นฟางทำท่าคล้ายกับคนปั๊มหัวใจยังไงอย่างนั้นเลย และไม่นานนัก พอลุงแกสวดมนต์เสร็จ แกก็เป่าเพี้ยงลงที่มือตัวเอง ในการเป่าของลุงแกเนี่ย คือแกพ่นคำว่าเพี้ยงไปทีเดียวน้ำหมากในปากกระจายเต็มโต๊ะไปหมดเลย และพอหลังจากลุงแกปล่อยมือออกจากหุ่นฟาง คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ จากหุ่นฟางที่มันน่าจะโดนกดจนแบนติดโต๊ะ แต่สิ่งที่คุณเดชเห็นก็คือหุ่นฟางตัวนั้นเนี่ยมันค่อยๆพองตัวออก พองออกเหมือนมีคนสูบลมเข้าไปในหุ่นเลย คือมันพองออกคล้ายกับลูกโป่งเติมแก๊สเข้าไปข้างใน หุ่นมันขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนกระทั่งตัวคุณเดชเองได้ยินเสียงปลิของหนังยางที่ใช้มัดหุ่นตัวนั้น หลังจากนั้นลุงแกก็หยิบหุ่นฟางใส่กระเป๋า แล้วก็โบกมือสั่งให้พวกคุณเดชยกโต๊ะกลับไปตั้งที่เดิม แล้วก็เปิดเล่นได้เลย เท่านั้นมันยังไม่พอครับ เรื่องราวของบ่อนนี้เนี่ยมันชัดเจนขึ้นกับคุณเดชในวันหนึ่ง วันนั้นรู้สึกว่าตัวคุณเดชจะออกมาสูบบุหรี่ตอนประมาณตีสองกว่า อ๋อ ผมลืมบอกไป บ่อนที่ประเทศนี้มันมีบริการหลายรูปแบบนะครับคุณผู้ฟัง แล้วแต่ขนาดของบ่อนด้วย บางที่เนี่ยก็เปิดถึงสี่ทุ่มหรือไม่ก็เที่ยงคืน แต่บ่อนที่คุณเดชทำงานอยู่มันเป็นบ่อนใหญ่ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ในตอนนั้นครับ เขาจำได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยออกมาสูบบุหรี่ที่หลังบ่อน ซึ่งสถานที่สูบบุหรี่เนี่ยมันคือโรงเก็บของเก่าด้านหลังบ่อน มันเอาไว้ใช้เก็บของเก่า หรือไม่ก็เอาไว้เก็บตู้เครื่องเล่นที่มันเสียแล้ว หรือไม่ก็ตู้ที่รอซ่อม จำได้ดีครับว่าตอนที่ตัวเองเดินออกมาสูบบุหรี่เนี่ย อยู่ๆไฟมันก็ตก คือไฟมันตกแล้วก็กระพริบแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาติดเหมือนเดิม แต่เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น มันก็เพียงพอต่อการให้คุณเดชหันหน้าหันหลังไปมองทาง คือพอเห็นไฟดับแล้วมันก็หันหน้าไปมองรอบตัวเองโดยสัญชาตญาณ แล้วพอคุณเดชมองไปมั่วซั่วแบบนั้น คุณเดชดันมองไปเห็นที่โต๊ะโป๊กเกอร์เก่าด้านหลังตัวเอง ตอนนี้มันมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ ในตอนที่เห็นเนี่ยคุณเดชก็แปลกใจมาก อยู่ๆทำไมคนนอกถึงเดินเข้ามาถึงหลังบ่อนได้แบบนี้ ตอนนั้นตัวเองไม่ได้คิดเลยครับว่ามันเป็นผงเป็นผีอะไรหรือเปล่า คุณเดชตะโกนทักผู้ชายคนนั้นไปว่าคุณเข้ามาในนี้ได้ยังไง แต่เสี้ยววินาทีหลังจากนั้น ผู้ชายคนนั้นก็ก็หันหน้ามามองคุณเดช เขาเผยให้เห็นใบหน้าอันขาวซีด ดวงตาทั้งสองข้างเหลือกขึ้นด้านบน และลิ้นของเขาก็จุกอยู่ที่นอกปาก ในตอนนั้นตัวเองพอเห็นแล้วก็ร้องตะโกนเสียงดังด้วยความตกใจ รีบเปิดประตูกลับเข้าไปในบ่อนด้วยสีหน้าที่แตกตื่น คือมันกลัวจนเหงื่อไหลท่วมใบหน้าไปหมดเลยครับ เพื่อนของตัวเองที่แลกชิปอยู่เขาก็ถามใหญ่เลยว่าเป็นอะไรไปทำอะไรมา คุณเดชในตอนนั้นปากสั่นมาก ปากสั่นซะจนพูดไม่ค่อยเป็นคำ พยายามพูดกับเพื่อนไปว่าโดนผีหลอก แล้วมันก็ผิดคาดมาก คือเพื่อนของตัวเองไม่ได้ตกใจอะไรเลยสักนิดเดียวครับ เพื่อนเขาบอกกลับมาว่า เดี๋ยวก็ชิน มันจะชินได้ยังไงกัน คนโดนผีหลอก จนท้ายที่สุดเพื่อนของคุณเดชคนนี้ที่เป็นคนกัมพูชา เขาก็เล่าให้ฟังครับ เล่าให้ฟังระหว่างที่นั่งรถตู้กลับบ้านพร้อมกัน เขาบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าก็เจออีก แต่ครั้งหน้าก็คงจะไม่ได้เจอผีตัวเดิมแล้วล่ะ เพราะว่าที่บ่อนนี้เนี่ยเขาเลี้ยงผีไว้เป็นสิบๆตัว พอได้ยินแบบนั้นตัวเองก็แปลกใจมาก อย่างแรกเลยก็คือเพื่อนเขาพูดหน้าตาเฉยมาก ไม่ได้มีท่าทีว่าจะกลัวเลยแม้แต่น้อย อีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากบ่อนที่ตัวเองทำงานจะเล่นของแล้ว ที่บ่อนนี้ยังเลี้ยงผีอีกเหรอเนี่ย เพื่อนเขาบอกครับว่าจำได้ไหมเมื่อครั้งก่อนที่มีคนเล่นหมดสติฟุบลงไปที่โต๊ะครั้งนั้น ครั้งนั้นเนี่ยคนนั้นเขาเสียชีวิตนะ แล้วคือคนที่เล่นจนเสียชีวิตคาโต๊ะแบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกไง ที่เนี่ยเจอบ่อยเลยเพราะว่าคนเล่นเยอะ เล่นแบบเป็นบ้าเป็นหลังไม่กลับบ้านกลับช่องก็มี บางคนเนี่ยถึงกับจองโรงแรมทิ้งเอาไว้เป็นเดือนๆเพื่อที่จะเล่นแบบไม่กลับบ้านเลยก็มีเหมือนกัน แล้วที่บอกว่าเลี้ยงผีเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหม เพราะว่าคนที่เล่นเสียชีวิตในบ่อน ทางบ่อนจะติดต่อญาติผู้เสียชีวิตไปขอเป็นเจ้าภาพในการทำพิธีศพให้ ซึ่งญาติเขาก็โอเคตกลงกันทุกรายเลย เพราะว่าญาติเขาจะไม่ต้องเสียเงินค่าทำศพ แถมถ้าจะเอาศพกลับมาที่บ้านเนี่ยก็ขายขี้หน้าชาวบ้านเขาอีก แล้วที่บ่อนเนี่ยก็ไม่ได้ผิดคำพูดนะ เพราะว่าบ่อนบอกญาติไปว่าจะเป็นเจ้าภาพทำพิธีศพให้ ไม่ได้บอกสักหน่อยว่าจะเอาไปทำพิธีทางศาสนา ทางบ่อนเนี่ยเขาจะให้หมอผีมาดึงวิญญาณคนเล่นที่ตายเอาไว้ แล้วก็เลี้ยงเก็บเอาไว้ใช้งานในบ่อนเนี่ยแหละ สังเกตไหม ใครเข้ามาเล่นในบ่อนแล้วครั้งหนึ่ง ยังไงก็ต้องกลับมาเป็นครั้งที่สองแน่นอน และที่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าวิญญาณที่เลี้ยงเอาไว้พวกนี้เนี่ยแหละ เป็นคนไปตามให้คนพวกนั้นกลับมาเล่นอีก และถ้าคนพวกนั้นใจไม่แข็งพอเข้าบ่อนกลับมาเล่น ก็ต้องเสียเงินแล้วเสียเงินอีก เพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาถึงโต๊ะในบ่อน คนพวกนั้นจำเป็นจะต้องเดินรอดทับหลังประตูที่บ่อนลงอริเอาไว้ คือเดินผ่านประตูเข้าบ่อนมาก็โดนของแล้ว โดนแล้วโดนอีก ของดีที่มีกับตัวเนี่ยก็เสื่อมหมด และถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เจ้ามือบ่อนจะเอาตรงไหนไปขาดทุน เจ้ามือบ่อนเขาได้เปรียบทั้งสิ่งที่มองเห็น แล้วก็ได้เปรียบทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย ไม่แปลกใจหรอก ทำไมคนถึงอยากจะสัมปทานธุรกิจสีเทาแบบนี้กันจัง พอคุณเดชได้ยินสิ่งที่เพื่อนพูดแบบนั้นครับ ตัวเองก็ถึงกับร้องอ๋อเลย เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นี่เอง ตัวคุณเดชก็มีถามเพื่อนกลับไปนะครับ ว่าทำงานที่นี่เนี่ย ตัวเขาเองไม่กลัวบ้างหรอ แต่พอถามไปเพื่อนมันดันสวนกลับมา แล้วตัวเองล่ะ ไม่กลัวหรอ ซึ่งหากพูดจริงๆแล้วก็คือกลัวเหมือนกันครับ แต่กลัวอดมากกว่า งานดีเงินดี ใครๆก็อยากทำ ขอแค่ทำตามกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งเอาไว้แค่นั้นเราก็จะปลอดภัย เพราะว่าเป้าหมายจริงๆของธุรกิจแบบนี้มันไม่ใช่พนักงานอย่างพวกคุณเดช เป้าหมายจริงๆของธุรกิจนี้ก็คือคนที่เขาอยากลงทุนกับดวงตัวเองเท่านั้น เรื่องราวนี้ของคุณเดชเนี่ยถือว่าเปิดประสบการณ์ผมเลยนะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยผมไม่ได้ค่อยถนัดนัก มีเล่นบ้างครับสนุกสนานกับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ได้จริงจังถึงกับไปสถานที่ที่มันยิ่งใหญ่แบบนั้น และผมเองก็เคยได้ยินเหมือนกันนะว่าสถานที่พวกนั้นเนี่ยไม่แม้แต่คนธรรมดาทั่วไปครับคุณผู้ฟัง เจ้ามือเองหรือว่าคนสับไพ่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาแบบนั้นเนี่ย คนพวกนั้นบางทีเขาก็ไม่ได้พึ่งแค่กำลังของตัวเองเขาต้องพึ่งสิ่งพวกนี้ครับ อย่างน้อยที่สุดเลยก็คือคลับคล้ายคลับคลากับเรื่องราวของคุณเดช ประมาณว่าเอาไว้ข่มขวัญ เอาไว้ข่มคู่ต่อสู้ เอาไว้ข่มลูกค้าอะไรทำนองนั้น หากเราทำงานพวกนี้แล้วเราไม่ได้เล่นของพวกนี้ อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องมีเอาไว้ป้องกันตัว เพราะว่าถึงเราไม่เล่น คู่แข่งหรือว่าศัตรูของเราเนี่ย เขาเล่นแน่ๆ ประมาณว่าอย่างน้อยที่สุดเลย เราก็ต้องใช้ของพวกนี้ในการป้องกันตัว มันก็กลายเป็นการเล่นของไปโดยปริยายนั่นแหละครับ เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าในบางประเทศเนี่ยเขาถูกกฎหมายแล้วก็เล่นได้เอาสนุกสนาน บางคนเล่นเป็นอาชีพเลยก็มีเหมือนกันนะครับ ของพวกนี้เนี่ยมันเป็นอบายมุข อบายมุขมันแปลว่าหนทางแห่งความเสื่อม คือไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้เนี่ยมันไม่มีทางเจริญครับคุณผู้ฟังถ้าเราแปลสันสกฤตเป็นไทยอะนะ เล่นได้พอสนุกสนาน แต่ถ้าคิดจริงจังทำเป็นอาชีพเลย ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องย้ำคิดย้ำทำหนักๆเลยนะครับคุณผู้ฟัง และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของคุณเดช ตัวคุณเองมีประสบการณ์ในเรื่องพวกนี้หรือเปล่า หากคุณมีประสบการณ์ทำนองนี้ครับ คุณสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ